เป็นลูกตาจระเข้โอเค ใช่เลยนกฮูกมัชมัลโล่เลยเนาะอุ้ยเลือดไหล สวัสดีค่ะ แว้ สไปเดอร์แมนบินไปแล้วโอ้โหโฉบไปเลยอย่างไวเลย เอาโฉบ มาแล้ว โอ้โหมันมาก ไปเลย เฮ้ยไปทางนู้นทำไมลูกมันขรุขระไปยากชอบวิบากนะน้องภพอะงานเขาเพิ่งเกตไปนะเนี่ยตอนแรกเรามาเห็นเขากำลังเกตอยู่เลย อ้าวป๊าป๊าหัก <laughs> เดี๋ยวรถน้องภพหักนะ <laughs> โอ้มีหมามาหนึ่งตัว หมาจรจัดแถวนี้นะเดี๋ยวเราเอาอาหารมาให้มันดีกว่า ไปแล้วนี่เขาเลิกงานพอดีเลยนะเพิ่งเลิกงานเลยแล้วเนี่ย มีเครื่องบินด้วยเหรอน้องภพเห็นเครื่องบินเหรอไหนดูซิไหนดูซิ น้องภพเห็นเครื่องบินเหรอลูกเมื่อกี้โอ้โห เดี๋ยวเราขี่รถอ้อมไปวนแมคโครไปดูทางนู้น ไม่ลูกน้องภพจะปีนรถแมคโครเหรอครับจะปีนรถบดด้วยใช่ไหมลูก เฮ้ย เฮ้ยน้องภพแม่เห็นอะไรนี่ป๊าป๊าก็เห็นใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรอะลูก
ได้อยู่ไง
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนี่มัน airdrop นี่นะ อ๋อมันมาจากไอ้เครื่องบินเมื่อกี้ที่น้องภพเห็นแน่ๆเลยอะ โอ้ จำได้ไอ้อย่างนี้คือ airdrop โอ้วันนี้จะเป็นอะไรอ้าวแล้วน้องภพไปไหนลูก หายไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปเปิด airdrop กัน ดูสิดูสิดูสิ โอ้ airdrop มีอะไรเอ่ย
Oh no
เยอะจังเฮ้ย หุยนี่มันเยลลี่ลูกตานี่นะ เฮ้ยแล้วมันเป็นลูกตาจระเข้ด้วยอะเนี่ย โอ้น้องภพ
กินได้ไหม
กินน่าจะได้นะลูกโอ้เยลลี่ลูกตาจระเข้มันเป็นลูกตาจระเข้เลยนะโอ้โห มันแม่ก็ว่าน่าจะกินได้เนาะเพราะมันเป็นเยลลี่ลูกตาไงแต่แค่มันน่ากลัวเป็นลูกตาจระเข้แค่นั้นเองแน่โอ้น้องภพจะลองกินเลยใช่ไหมลูก แกะเลยแกะเลยดีกว่า โอ้มันเป็นตาจระเข้นี่ว่าอุ้ยสีแดงกับสีเหลืองด้วยนะนี่มันของแท้นะเนี่ยยี่ห้อโทลี่อ่ะตามันถลนมากเลยนะ เราต้องมีแอลกอฮอล์ถูมือก่อนนะ รถคันนี้เป็นรถแล้วก็เป็นเก้าอี้สำหรับน้องภพนั่งได้ทุกที่ หอมหอม
หอมไหม
อุ้ยกินอะไรกินอะไรปะ
กิน
สีเหลืองสับปะรดปะ
เออว่ะ
เนาะเนาะสับปะรดเดี๋ยวป้าดมแล้วมันหายเข้าไปเลยนะ <laughs> หายเข้าไปในคอป่ะป้าอุ้ยมันยุ่นยุ่นอุ้ยใช่ใช่ใช่ของแท้ของแท้ของแท้จริงๆด้วยรีบหันหลังอะกลัวป้าแย่ง <laughs> ยังไงอุ้ยดูหน้าตา อ๋อไส้ไม่มีไส้เหรอมีสิ
มาแล้วโอ้โห
โอ้โหไส้ทะลักเลยทีนี้แหละเยิ้มโอ้โห นี่มันลูกตาจริงๆนี่ว่ะมันมีเยิ้มๆข้างในด้วยอ่ะ ลูกตาจระเข้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยโอ้
ผมกินได้
โหอร่อยเลย อะไรอยู่ข้างในลูกจริงๆแล้วมันเป็นอันนี้น้ำหวานอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่น้ำลูกตาหรอกนะ <laughs> คงไม่ใช่ลูกตาจระเข้จริงๆหรอกมันเป็นเยลลี่มันเป็นขนมโอ้โห อร่อยเลยเอาอีกเหรอลูก และนี่จะแบ่งให้ป๊าป๊ากินสักคำไหมเนี่ยลูกให้ปะให้ป๊ากิน <laughs> ไม่
แบ่งให้พี่แพนด้ากินไหม
อ้าวไม่แบ่งเลยโอ้ยสีแดงเลยนะเนี่ย กินอะไรลูกหอมไหมหอมไหม หอมไหม หอม หน้าตาฟินมากโอ้ได้มากินเยลลี่ลูกตาข้างบึงเลยนะอุ้ยแต่มันเป็นลูกตาจระเข้โอเค เฮ้ยแล้วบึงนี้มัน ไม่รู้มันจะยังไงเนี่ยเนาะมีจระเข้ไหมเอารีบกินก่อนดีกว่า <laughs> ลอยลอยลอย โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงโอ้ยเกือบล่วงกีดินเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห <laughs> ไม่งกเลยหนูอะ โอ้จะกินอีกเหรอเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าจะมี airdrop อีกหรือเปล่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะ เฮ้ย ข้างหลังป๊าป๊า เฮ้ย โอ้โห จระเข้จระเข้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน้องภพวิ่งไปก่อนเขาเลย มันจะมาเอาลูกตาคืนหรือเปล่าเนี่ยกินไปหมดแล้วด้วยโมไม่ทันแล้วจระเข้น้องภพกินหมดเลยไปดีกว่าไปดีกว่าลูกเรากินหมดแล้วด้วยไม่มีคืนมันแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางดูข้างหลังนี่เห็นไหมภูเขาอุ้ยสวยมากเลย แถวนี้นี่มันถิ่นค้างคาวเลยนะลูกอู้มีบ้านด้วยข้างบนนู้นใช่ไหม
ว้าว
เราอยากเข้าไปสำรวจใช่ไหมมันขึ้นได้หรือเปล่าวะ เหมือนจะขึ้นได้นะแต่มันจะขึ้นยากหรือเปล่าอุ้ยน้องภพเห็ด นี่ ก็แม่ก็ไม่รู้ว่ามันคันหรือเปล่าเนาะแล้วมีพิษหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นี่ก็เห็ด โอ้แต่นี่บานแฉลงแฉ่งเลยนี่อ๋อตอนตูมมันเป็นอย่างนี้ไง เมื่อกี้แม่เห็นนู่นน่ะมันมีนกฮูกบินบินอยู่ในบ้านเนี่ยตรงบ้านสามหลังคาเอ้ยเขาเรียกอะไรนะสามจั่ว <laughs> ไปดูกันเขาให้เข้าได้เข้าทางนู้นลูกทางนู้นมันมีประตูอยู่นู่น เอ้ยวันนี้พี่ธัญญาเป็นอะไรเนี่ยใส่ชุดอุ้ยดาบพิฆาตอสูร เป็นชื่ออะไรนะลูก เนซึโกะนี่ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะ มันไปยังไงแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้มันก็ขึ้นทางนี้โอ้แต่ดูทางขึ้น <laughs> ทางขึ้นแม่เห็นนกฮูกมันอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราต้องสำรวจแถวนี้แหละ เชือกอย่างนี้นี่เอาไว้ปีนขึ้นหรือเปล่า <laughs> พูดเล่นเนี่ยเหมือนเป็นสายไฟเลยนี่น้องภพมาสำรวจดิ แม่ขอตั้งชื่อบ้านนี้ว่าบ้านนกฮูกก็แล้วกันนะเมื่อกี้แม่เห็นนกฮูกมันบินไปบินมาอยู่ อุ้ยจริงๆอ่ะมันน่าจะขึ้นได้แต่ว่าบันไดมันอาจจะหลุดไป <laughs> เคยขึ้นได้หรือเปล่าไปดูไปสำรวจจิป๊าป๊ากำลังพาน้องภพเดินสำรวจรอบบ้านหลังนี้อยู่ใช่ไหม ฮะ อะไรป๊าป๊าเห็นอะไรเหรอ ไหนไหนไหนเดี๋ยวแม่ขอส่องไปไกลๆก่อนเราก็กลัวไม่มีอะไรอยู่ เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงบันไดอ่ะมันปิ้ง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 อ่ะ มีแสงปิ้งปิ้งแวบแวบวาบวาบวาบด้วย น้องภพอยู่ตรงบันไดเลยเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆค่อยๆเข้าไปนะ ค่อยๆเข้าไปตื้อดึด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  <laughs> ไหน ย่อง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  เฮ้ยเห็นเหรอ เฮ้ยมีแสงมีแสงมีแสงอุ้ยเฮ้ยนี่มัน อุ้ยนี่มันลูกกระตานี่นะ น้องภพเห็นลูกกระตาหรือเปล่า คุณขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมมันสูงมากเลยโอ้มันเป็นลูกกระตานกฮูกไงเมื่อกี้เนี่ยที่มันบินบินบินอยู่เนี่ยอุ้ยทุกคนดูสินี่ลูกกระตานกฮูกนี่นาเนี่ย ใช่เลยนกฮูก
ป๊าก็ว่า
หน้าตาอย่างนี้นะจะเป็นเป็ดไปไม่ได้หรอก มันนกฮูกชัดๆโอ้
มันมีคิ้วด้วยยักคิ้วอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยน้องภพหนูอยากขึ้นแล้วหนูอยากเอาแล้ว ค่อยๆนะค่อยๆนะลูกกลัวบันไดหักโอ้นี่เรากำลังผจญภัยแล้วก็มาเก็บตานกฮูกกันเลยอุ้ย ได้แล้วได้แล้วเย้ ลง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 ไงเว้ย ป่าป่า <laughs> ได้แล้วเย้ โอ้ยจะหล่นจะหล่นลงมาลงมาเราได้ตานกฮูกแล้วอะทำยังไงกับตานกฮูกดีอะ มันเป็นของวิเศษอะไรหรือเปล่าหรือมันคืออะไรลูก
นกฮูก
มันคือเยลลี่ลูกตาอ๋อเยลลี่ลูกตาที่เด็กๆชอบกันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอ้าวถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ของวิเศษอะไรหรอกแต่มันเป็นขนมอะดิ กินกันเลยไหมมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งโอ้บ้านนกฮูกก็มีตานกฮูกเป็นเยลลี่ด้วยอ่ะ <laughs> แกะไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยได้แล้วได้แล้ว อันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีเขียว โอ้โหตานกฮูกสองข้างคนละสีนะอุ้ยอุ้ยป๊าป๊าตาถลนเลยอะอุ้ย ค่อยๆนะเฮ้ยเดี๋ยวกระเด็นออกเลยลูกตาล่วงบวะแกะสีเขียวได้แล้ว
ขอตั้งหน่อย้
โอ อะ
ขอยังกิน
ขอลองกินหน่อยหยุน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 หนู
จ้า
น้ำลูกตาอยู่ข้างในด้วยอะเลือดอะเลือดจริงๆแล้วมันเป็นเยลลี่เหมือนมัชเมลโล่เลยเนาะ ลูกตาเลือดไหลเลย นกฮูกนี่ใจดีเนาะเอาลูกตามาให้เรากินด้วยเนี่ย มีนกฮูกมา มันมาตามเอาลูกตาเมื่อกี้เปล่าเนี่ย กินไปหมดแล้วด้วย ทำไงดีจะเอาคืนมันไม่ได้แล้วไปเถอะไปเถอะน้องภพลงเร็วลงเร็วลงเก้าอี้ลงเก้าอี้อย่าลืมหนูไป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  กินเสร็จแล้วก็วิ่งหนีกันดีกว่า น้องภพดูอะไรลูก
รู้ตัด
อ๋อดูรถแป๊บหนึ่ง
ตัดนะ
ไม่ใช่รถบดเหรอแต่เป็นรถอะไรไม่รู้อู้เห็นแล้วเห็นแล้ว
รถเดินข้าว
รถขนข้าวเหรอ
เกี่ยวข้าว
อ๋อไม่ใช่รถขนข้าวนะแต่เป็นรถเกี่ยวข้าวนั่นไง ป๊าป๊าจอดให้ดูหน่อย
เย้
นี่ไงรถเกี่ยวข้าว เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้องภพมันตดออกมาด้วย มันตดออกมาพุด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 เป็นต้นข้าวเลยเห็นไหม นกเอี้ยงนะบินตามกินข้าวอยู่ข้างหลังนะตัวน้อยๆนะอันนั้นๆบินตามกินข้าว โอ้โอ้ถอยแล้วถอยแล้วทับนก <laughs> เขากำลังเกี่ยวข้าวหน้าเขาเลย มาแล้วมาแล้วมันหันหน้ามานี้แล้วคล้ายๆทันฟอร์เมอร์เลยเนาะปาเนาะ เฮ้ยมีหน้ารถนะคนเขานั่งอยู่เห็นไหมน่ะ เหมือนทันฟอร์เมอร์เลยอะ โอ้มันตดตลอดทาง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบาย บ๊ายบายรถเกี่ยวข้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเล่นสนามเด็กเล่นกันแต่เช้าเลย เฮ้ยไดโนเสาร์นี่นะ ล่าเริงล่าเริง นี่มันไดโนเสาร์อ่ะ กลัวเหรอขี่จักรยาน โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว กลัวตกเหรอ <laughs> ไม่ตกหรอก เย่ ลอดอุโมงค์โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะ ไปเล่นชิงช้าแพนด้ากันเด้ ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย อ่ะพร้อมพร้อมน้องภพบอกพร้อมอู้นั่งเองแล้วรอบนี้ แพนด้าตัวใหญ่พุงใหญ่เลยเนี่ย เฮ้ย ป๊าป๊าทำไมแพนด้าตัวนี้ตาแปลกๆอ่ะ ทำไมตามันแปลกๆมันมีสี่ตา น้องภพเห็นยังลูก ดูสิดูสิ เอ๊ะอุ้ยอุ้ย เอามาสิเหรอเอามาได้เหรอลูกมันคืออะไรป๊าป๊าดูใกล้ๆก่อนดูใกล้ๆก่อน เฮ้ย นี่มันแพนด้ามันตา แพนด้านะลูก เนี่ยมันคืออะไรจะกินได้หรือเปล่าเหรอ อุ้ยมันเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยอะ
ใช่ใช่
มันเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยอะกินได้ไหม ได้เหรอ ลองหยิบที่เยลลี่ลูกตาแน่ๆเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยได้แล้ว โอ้น้องภพ นี่มันเยลลี่ลูกตาแพนด้านี่นะ เอ้ย ว้าวเยลลี่ลูกตาที่เราได้เมื่อกี้มาแกะเลยใช่ไหม ว้าวนี่สีแดงเอาใส่สิเฮ้ยแล้วภพจะกลายเป็นแพนด้าหรือเปล่าล่ะ มาเรามากินกันเลย โอ้ย <laughs> ยังไม่ได้แกะฝา โชคดีมากๆเลยนะเนี่ยเรามาเล่นสนามเด็กเล่นน่ะมีเยลลี่ลูกตาแพนด้าด้วยน้ำลูกตาเยิ้มเลยอ่ะโอ้น้องภพกัดลูกตาเลย โอ้เลือดไหลเลือดไหล โอ้โห เลือดเหรอ <laughs> น้องภพกินเลือดลูกตาไหลเลย อร่อยเลยใช่ไหมล่ะ นี่แล้วถ้าเรากินลูกตาแล้วเนี่ยแพนด้ามันจะตามมาเอาคืนเหมือนตัวอื่นๆที่เราเจอเยลลี่ลูกตาหรือเปล่าอ่ะ หมดแล้วสิหมดแล้ว เฮ้ย น้องภพ แพนด้าไม่ได้มาตามเอาลูกตาหรอกแต่ไดโนเสาร์มาข้างหลังนู่นเฮ้ยอุ้ยนี่มันเป็นสนามเด็กเล่นไดโนเสาร์นี่นะอุ้ยมีสไลเดอร์ไดโนเสาร์ด้วย